สวัสดีครับ ช่อง Torry Sniper ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมอยู่กันใน Car Dealership Tycoon ยูฮูและเราอยู่กับเจ้าคันงามคันนี้ครับ ในชีวิตจริงเจ้าคันนี้นั้นก็คือเจ้า Pagani Utopia นะครับ หรือว่ายูโทเปีย ผมก็ไม่แน่ใจว่าควรจะออกเสียงยังไงนะ เอาเป็นว่าแล้วแต่ตามสะดวกเลยแล้วกันนะครับผม และก็ชื่อใน map นี้ของเขาก็คือโปรโกนีอูทีโอเอาละฮะทุกคนครับ เจ้ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถ limited นะครับผมซื้อไว้นานแล้ว ราคาของเขาอยู่ที่ เก้า ล้านเลยทีเดียวนะ ค่อนข้างแพงนะฮะ top speed เขาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ Handling แปดจุดสาม นะครับ ระบบขับเคลื่อนเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง Reward เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ per mile ได้อยู่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ โอเค สวยนะทุกคนครับ รถเดิมๆเขาก็สวย คือล้อเขาเนี่ยโคตรเท่เลยนะ มันดูเหมือนเป็นล้อสองชั้นนะฮะ และก็ในส่วนของ body ก็มีกิฟต์อยู่ตรงนี้ด้วยนะเออรายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะครับ และด้านหลังก็สวยนะฮะ ไฟท้ายก็สวยนะครับ เหมือนช่องแอร์เนาะ ไฟท้ายไล่มาเรื่อยๆฮะ โค้งมนสวยมาก แล้วก็มีเครื่องยนต์ตรงนี้ โอ้ แล้วก็ดูดิ ทุกคนดูแล้วกันนะ เออ ภายในเนี่ยรายละเอียดดีเวอร์นะครับ เป็นโทนเทาแดงขาวนะ แล้วก็มีหัวเกียร์ตรงนี้นะเสียบอะแล้วก็มีไฟเลี้ยวข้างนะครับ เอ้ยไม่ใช่กระจกมองข้าง แล้วก็มีรูระบายอากาศนะครับ โอ้ ด้านหน้าก็สวยนะครับ ด้านหลังก็สวย ด้านหน้าก็สวยเนาะ โอเคฮะ ประมาณนี้ครับ เอาละทุกคน เดี๋ยวจะลองให้ฟังเสียงสตาร์ทเครื่องนะครับผม นั่นแหละฮะ ก็จะแบบเงียบๆเหมือนเดิมนั่นแหละครับ จะ burn ยางให้ดูได้นะครับ เจ้าคันนี้เพราะว่ามันขับเคลื่อนล้อหลังนะไปเป็นยังไงฮะ ควันท่วมฟุ้งๆเต็มจอเลยโหดเกิน เอาละทุกคนมาลองฟังเสียงตอนเรา acceleration หน่อย โอ้ เป็นไงฮะ เสียงมันก็ใหญ่ๆเนาะ เออ เสียงเป็นเอกลักษณ์นะครับ โอนโดนแรงอยู่นะ โอ้โห ตูม เออ ใช้ได้นะ ใช้ได้อยู่ ก็ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน คือเรื่องความคุ้มค่าเนี่ย ถ้าจะวัดที่ความแรงเนี่ย ไม่ต้องไปนึกถึงนะทุกคนนะ มันสวยที่ body นะครับความแรงมันก็ไม่ได้แรงตามราคานะฮะ ส่วนใหญ่แล้วรถ limited นะครับ มันจะได้สวยนะ แต่มันจะแรงสู้เจ้ารถ สิบ ล้านไม่ได้หรอก ที่ผมหมายถึงก็คือเจ้าคันนี้แหละ ตัวตึง Hennessy Poison เอฟ ไฟว์ นะฮะ อันนี้มันตึงสุดแล้วนะครับ ในรถที่ใช้เงินในเกมซื้อนะ ที่มันไม่ limited นะครับ แล้วก็มีเจ้าคันนี้ฮะทุกคน เจ้าคันนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ย ราคาไม่แพงนะครับ แต่มันก็แรงมาก Koenigsegg นะครับ โอเคฮะ เรื่องความแรงเก็บมันไว้ในใจก่อน เรามาแต่งเจ้าคันนี้ให้สวยงามกันหน่อยแล้วกันครับผม มาเริ่มกันที่ยางนะฮะ ของเดิมเราก็ไม่ใช้อยู่แล้วครับ เราก็จะใช้เป็นเลสไทนะฮะ สามหมื่นสี่พัน โอเคเรียบร้อยครับ มาต่อที่ดินสอประแจครับ เฮ้ยทุกคนแต่งได้แค่ล้อกับสปริงนะครับผม แต่งสปอยเลอร์ไม่ได้นะ โอเคไม่เป็นไร แต่ล้อผมจะใช้ล้อเดิมนะฮะ ล้อเดิมมันเท่อยู่แล้วอะล้อ custom สู้ไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นไปกันต่อที่สปริงนะครับ เป็น Extra Low นะฮะ จบๆ สองหมื่นหกพัน เรียบร้อยครับ และนี่ก็คือ fitment รถเตี้ยแบบสุดๆนะครับผม ว้าว มากันต่อฮะ เฮ้ย รถคันนี้แต่งโคตรเร็วเลย เหลือแค่สีของตัวรถนะครับ ก็ body เปลี่ยนได้ สอง ส่วนนะครับ interior ก็เปลี่ยนได้ สอง ส่วนด้วย wheel ก็ลองเปลี่ยน wheel ดูก่อนเลยฮะ อู้ทุกคนครับ wheel มันจะเปลี่ยนขอบขอบนะ เออ แล้วก็เบรกนะครับ ประมาณนี้ฮะ รายละเอียดการเปลี่ยนสีของเขา เราจะแต่งเจ้าคันนี้เป็นธีมอะไรดีละเนี่ย body ก่อนแล้วกันนะครับ เราต้องคิดธีมก่อนว่าจะออกเป็นโทนอะไรใช่ไหมโอเคฮะ มาดูสีม่วงแล้วกันเนาะนะครับ ห้าพันสี่ร้อย ฮะ แล้วนี่ก็คือสีม่วงครับอู้สวยนะทุกคนครับ เวลามันโดนแดดนะ มันจะออกม่วงเหลือบๆน้ำเงินใช่ปะเออ ใช้ได้นะครับ แล้วก็สีสองนะฮะ มันคืออะไรเอ่ย ลองใช้เป็นสีส้มนะครับ โอเคครับทุกคน มันคือไอ้เจ้าตัวหนีบอะนะฮะ ตัวหนีบ body นะครับ มันจะเป็นเป็นหนังนะ ตรงนี้ฮะ เป็นใช้รัดเหมือนเข็มขัดอะเอาไว้ยึด body เข้าไว้ด้วยกันนะครับ เป็นสไตล์ของเจ้าคันนี้เลยนะ โอเคฮะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเลือกใช้เป็นเป็นสีแดงเข้มดีไหมฮะ ลองดูสีแดงเข้มนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อืม เนี่ย ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะ แต่สีเดิมมันก็เหมือนแดงเข้มปะทุกคน ดูเหมือนไม่แตกต่างใช่ไหม ลองดูเป็นแดงประมาณ อุ้ย กดผิดทุกคนฮะ ต้องเลขสองครับ ลองดูเป็นแดงประมาณนี้ฮะ อันนี้แดงจะสดหน่อยนะ เออ นี่มันก็จะแบบเห็นชัดขึ้นนะ เอาละฮะ เอาสีนี้เลยแล้วกันนะ แดงเข้มๆนิดนึงนะ มากันต่อที่ interior นะครับผม ลองดูเป็นสีน้ำเงินก่อนนะ สีหนึ่งนะครับ ตาดานโอ้มันมันดูกลืนไปกับสี body นะ ไม่เหมาะนะฮะ จริงๆ สีแดงของเขามันก็โอเคอยู่แล้วนะทุกคนครับ อันนี้เราเพิ่มเป็นแดงสว่างขึ้นมานะฮะ นี่มันก็จะรวมประมาณนี้นะ แล้วก็สีสองนะฮะ ก็อาจจะเอาเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะครับผม น้ำเงินเข้มฮะ โอ้ มันก็สีเดียวกับ body เลยฮะทุกคน แล้วก็มากันที่สีล้อนะครับ สีล้อก็อาจจะเลือกใช้เป็นสีแดงก็ได้นะ จะได้เป็นแบบคอนเซปต์เหมือนกับข้างในไง อันนี้เป็นการแต่งแบบว่าแบบว่าเป็น demo นะทุกคน เออ แต่งลองๆไปก่อนนะฮะ ปั๊มเบรกสีน้ำเงินนะครับ ตาดาน เสร็จแล้ว อันนี้เป็น demo นะ ธีมม่วงนะทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะแต่งอีกทีนะ ให้สีมันดู balance กว่านี้นะ อันนี้เรียกว่าแบบตัวอย่างแล้วกันนะ เวอร์ชันแรก เวอร์ชันแรก โอเคฮะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม เออ สวยไหมเอ่ยฮะ เดี๋ยวมาดูอีกเวอร์ชันหนึ่งกันครับทุกคน เป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนฮะ และนี่ก็คือเวอร์ชันจริงจังของเรานะครับ เป็นเวอร์ชันที่สองเนาะ เออ สีมันก็จะดูลงตัวอย่างนี้เลยนะ ดู contrast แล้วมันก็ดูกลมกลืนอยู่นะ เออ กลมกล่อมไหมทุกคนฮะ ก็สีรถเป็นสีเดิมนะครับ สีม่วงที่เราเลือกใช้นะ แล้วก็สีล้อผมใช้เป็นสีเขียวมะนาวนะครับ ปั๊มเบรกเป็นสีส้ม ส่วนตัวจับตรงนี้ผมใช้เป็นสีแดงเข้มนะครับ แล้วก็ภายในก็เป็นเขียวมะนาวตัดกับสีแดงสว่างนิดหน่อยฮะ เอาละครับทุกคน เฮ้ย ทุกคนฮะ สีเครื่องยนต์ตรงนี้มันเป็นสีเขียวด้วยนะ เออ อย่างเจ๋งฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็โอเคแล้วฮะ ก็สวยใช้ได้ และนี่ก็คือภายในนะครับ อู้ ภายในโคตรสวยฮะ มีซันรูฟด้านบนนะครับ แล้วก็ดูดิ แดชบอร์ดอลังการมากนะฮะ ดูสบายตาเวอร์เลย เออ ชอบแดชบอร์ดนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปลองเครื่องเจ้าคันนี้กันหน่อยละกันครับ เปิดยางโชว์หน่อยได้ปะล่ะ ได้อยู่แล้วนะ แต่กว่ามันจะ burn ทุกคนมันจะใช้เวลาหน่อยนะ กว่ารอบมันจะมานะ <laughs> ผมกดไปตั้งนานแล้วนะ แล้วเวลาเรา burn ยางอ่ะ มันจะพุ่งนะ สาม สอง หนึ่ง ตูน มันจะพุ่งนิดนึงอ่ะ นะครับ ตูน เอาวะ เอาวะ จะได้เห็น top speed ไหม สามร้อยเจ็ดสิบ นะ คิดว่าระยะทางไม่น่าพอนะ ข้างบนเป็นขึ้นเขาด้วยนะครับ น่าจะยังไม่ได้ฮะ เหินไปก่อนนะฮะ โอ้โห สุดจัด โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปดูใน drag กันก่อนแล้วกันนะ จะจบไปกี่วินะครับผม Lady and Gentlemen มาแล้วครับ Drag Street ในเมืองนะฮะ Here we go ดูนโอเคฮะ ก็บอกก่อนเลยแล้วกันนะ ว่ามันมันไม่ได้เร็วนะ ใน drag อะเนี่ยฮะ จบไป แปดจุดแปดแปดสอง วินะครับผม เป็นเวลาที่ไม่ได้เร็วนะ กลางๆนะครับ แต่ว่ามันจะดีตรงที่ Top Speed มันอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ แต่ถ้าถามว่ามันเร็วที่สุดไหมก็ไม่ใช่นะ เอาเป็นว่ามันมันสวยแล้วกันเนาะทุกคนครับ แล้วผมก็จะ drift บนหินนี่ให้ดูนะฮะ นี่ เป็นไง เหินมาด้วย drift ด้วยนะ มาครับ Lady and Gentlemen อยู่กันต่อใน Drag ทะเลทรายนะครับ ออกตัวไปแล้วครับ ให้ชมความงดงามมาเปิดไฟหน่อยครับไดโอ้โห สวยอะชอบนะฮะ โมเดลนี้ดูดีนะครับ detail ดีเวอร์เฮ้ยชนกำแพงนิดนึงไม่ว่ากันนะ เข้าไปแล้วครับ สิบสามจุดสี่เก้าเก้า วิครับผม มากันต่อครับทุกคนอยู่กันบนไฮเวย์นะครับ สาม สอง หนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดู top speed เจ้าคันนี้กันหน่อยแล้วกันฮะ บั้นท้ายโคตรสวยนะทุกคนครับ ท่อนี่สี่รูรวมกันอยู่ตรงกลางนะ กระจุกอยู่ตรงกลางเลย ไฟเลี้ยวก็โคตรจะสวยนะ เจ้ารถคันนี้เนี่ย เอกลักษณ์มันค่อนข้างโดดเด่นเนาะ ยี่ห้อปากานี่อะนะ เออ ไม่เหมือนใครอะ ดูรูปทรงเขาดิ ดูก็รู้เลยอะ ปากานี่แน่ๆนะ โดยเฉพาะไอ้ไฟ ไอ้ โดยเฉพาะไอ้ท่อที่อยู่ข้างหลังใช่ปะ เป็นกลมๆอยู่ แล้วก็เป็นสี่ สี่ท่อ โอเคนี่ไงทุกคน ความเร็วสูงสุดของเขานะฮะ สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็ได้นะ ก็ถือว่าแรงนะ นะครับ ถือว่าสวยด้วย แถมความสวยเข้าไปด้วย ก็ถือว่าโอเคนะครับ กับราคา เก้า ล้าน เหมาะกับผู้ควรเหมาะสมอย่างยิ่งนะฮะ ที่จะไปจอดอยู่บนโรงรถของคุณทุกคน <laughs> นี่ โอเคครับ จบไฮเวย์ไปที่ หนึ่งนาทีหกวินะครับผม ไหนๆก็มาเส้นนี้แล้ว เรามาบินกันหน่อยครับ โอ้โห อะไรยังไงฮะ จะ front flip ไม่ผ่านนะฮะ โอ้โห take ที่สอง action เอาดี อันนี้จะทำไง จะทำไง จะทำไงไม่ผ่านอีกแล้วฮะ ผมใช้ตัว F ช่วยนะฮะ ให้รถมันตีลังกาคืนมานะ ลงนี่แล้วกัน โอ้โห เอาดิ และคือลงมาตรงนี้ก้อนหินโคตรเยอะ มา ดึง ดึงไปดิ ก้อนหินเยอะๆเนี่ยแหละ ชอบนะ บินไปดิ เออ เอาดิ เอาดิ Pagani เวอร์ชั่นอยากจะบินฮะ โอ้โห เอาวะ เอาวะ ทุกคนขับสองมันจะขึ้นไม่ค่อยได้ อ่ะฮะ ขึ้นได้นะครับ ถือว่า ถือว่าดี ถือว่าเรายังมีโชคอยู่ ไปกันยาวๆฮะ เอาดิ ทุกคนดู โอ้โห โอ้โห เอาว่ะ เอาว่ะ แรงปะล่ะ ถาม ถามใจเธอดูแล้วกันนะ <laughs> ราคาเก้าล้าน เพิ่มอีกล้านเดียวอ่ะ ได้แรงเท่าไหร่นะ ขอดูแป๊บ เพิ่มอีกล้านเดียว คุณได้ สี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ ส่วนเจ้าคันนี้เนี่ย เก้าล้านได้แค่ สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ แค่ให้ดูในเรื่องของ performance ความแรงนะทุกคน เจ้าคันนี้เนี่ย มัน มันสวยอยู่แล้วไง เออ มันเน้นสวยไง อย่างที่ได้บอกไปแล้วเนาะ รถ limited ส่วนใหญ่นะครับ มัน มันไม่ค่อยเน้นแรงแฮะ ชอบทำให้แบบแพงก็แพงนะ ความแรงมันก็ไม่แรง มันก็เป็นซะอย่างนั้นฮะ อื้อหือ เอาละครับทุกคนฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ย ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะ ยินดีที่ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ผมกับเจ้า Pagani Utopia ก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม โอ้โห เหินข้ามคลองมาได้ว่ะ <laughs> บ๊ายบายครับ